โอเคตอนนี้ผมอยู่แถวแถวหลักสี่นะกำลังจะไป เรียกว่าอะไรนะ ตลาด
ส่วนลับในป่า
ในป่าลับ แล้วตรงนี้ม
โครงการแก้มลิง
ี แก้มลิงเหรอ วงเวียนบางเขนนะครับ
ก็คือระบายน้ำ
เดินเข้าไปถนนนั้นไหม
อย่าไปเหยียบตรงนี้เลย
ตรงนี้มันเป็น
ป่าก็อันตราย
ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้แต่
ข้ามได้ไหม
อ๋อจะไป
จะดูแก้มลิงหน่อย
จะถ่าย มันก็คือบ่อบำบัดนะ
โอเคตอนนี้เวลา 16.53 นะปีตีไปสักประมาณ5 โมงเย็นนะครับ
เสพสิ
ตลาดอ่ะเขาเปิดตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นนะครับผม
เสพศิลป์กินอาหารสำราญดนตรี
ลานดนตรีว้าว ต้นไม้เยอะดูดิลมเย็นเลยอ่ะโห ตลาดลับกลางป่านะครับ ไหนก็ดูแผนที่หน่อยสิ
กี่ล้านวะเนี่ย
เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตั้งมีแค่นี้เป็นแมวเหรอ อ๋อ Cat in Camp ร้านค้าชุมชนบอร์ดเกม
อ๋อ
อ๋อมี3โซน กี่โซน
ดูไม่ออกเหมือนกัน
Food Zone
ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรขายหรือเปล่ามันเป็นต้นปีอะเนาะ
อ๋อ
แต่ดูยังเงียบๆอยู่อาจจะคึกคักดึกๆกว่านี้ก็ได้นะ
ร้านมันอาจจะเพิ่งเปิดอ่ะก็เลยยังไม่นั่น
เข้าทางนี้กัน เมี่ยงปลาทูเหรอ ห้ามนำเข้าอาหารเครื่องดื่มเข้าทางนี้เลยไหมอะ
ชุมชนตลาดลับกลางป่า
ไป เข้าทางนี้เลยป่ะหรือว่า
ได้จะเข้าทางนี้หรือจะเดินไปก่อน
หรอเข้าเลยก็ได้ อ๋อตรงนี้เป็นแคมป์เป็นที่นั่ง
มีโซน DIY เหรอ
อ๋อ มันก็มีนั่งกินอะไรตรงนี้เลยนะต้องเห็นใน TikTok เห็นมันมีแบบมีที่นั่งแบบที่เป็นเหมือนชั้นสองอ่ะเป็นดาดฟ้าด้วยนะ
ตะกี้ไงตะกี้เห็นมันเขียนป้ายชั้นสอง
เอาเหรอโอ้นี่อันนี้เขามีแยกขยะกันด้วยนะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย จะเดิน ไป
อ๋อเป็นร้านค้าหรือดูร้านค้าก่อนทั้งนี้ยังไงก็เป็นที่นั่งกินใช่ไหม
ได้
ร้านยังไม่เปิด เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ
อ๋อนี่โซนอะไร
เจียว ตอนนี้มีแมลงด้วย ฝักละ50 บาท โอ้โห เฮ้ยตรงนี้น่ารักดีเนาะอ๋อก็ตรงเมื่อกี้เนาะถ้าเราเดินตรงมา
อืม อันนี้โซน
โอ้อาหารอีสานก็มี
พวกยา
ราคาไม่แพงนะเอาหมดแค่นี้เหรอพื้นที่
อืม
อ้าวเหรอแค่นี้เหรอ มันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
ไปเดินดูก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยนั่น
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ก็พวกร้านนั่งกินชิลๆตอนนี้พวกอาร์ตเป็น
อ๋อเนี่ยเหรอ
ศิลปะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ละเลง
เขาบอกว่าแบบว่าซื้อตามราคาแล้วก็สีอะไรเงี้ยไม่อั้นเลยนะ
บริจาคอะไร เหรอ
เออใช่สีคือไม่ต้องซื้อแล้วอะรวมไปแล้วเขาก็จะมีแพ็กเกจใส่ให้ด้วย
อ๋อ แต่เราไม่มีหัวสิง นี่
เออก็ไม่ใหญ่มาก
อืม
แต่เย็นดีนะ บรรยากาศดี
มันเป็นในนี่ไงต้นไม้ทั้งนั้นไงมันก็เลยคือ
มาดูต้นไม้ดิต้นไม้
อืมมีเวทีด้วย เออว่ะต้นไม้แบบว่านั่นมากเลย
โอเคแต่ผมขอเดินดูรอบนอกนิดนึงนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมตัดเข้ามาตรงนี้เลยอยากเห็นว่าข้างนอกมีอะไรขายบ้างนะครับ
แปลก
น้ำมีขายตรงนี้ อ๋อนี่ไงที่นั่งชั้นสองนี่ไง
ๆอืม
มีนั่งบาร์หมูกระทะ มันต้องเป็นร้านของเขาเองหรือเปล่าอ๋อนี่ไงร้านหมูกระทะ ที่เห็นใน TikTok อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะถ้ามีคอนเสิร์ตอะเขาจะเก็บเหมือนค่าที่นั่งอะคนละ240 บาท
มันเองเขียนว่าอะไรทางชั้น ทางอะไรขึ้นชั้นสอง
ครับ
อ๋อก็คือตรงนี้
อ๋อนี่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 
เออก็คือเป็นเหมือนกับพวกร้านใหญ่อะแหละแล้วก็ขึ้นไปชั้น
แต่วันนี้เหมือนร้านเขาไม่เปิดนะ
เออ เขายังหยุดปีใหม่
อืม เดี๋ยวขอเดินเดินเลยไปดูตรงนี้ตรงนี้จะถ่ายเพื่อนๆดูว่ามันมีที่จอดรถไง
ไม่มีแล้ว อ๋อ
ก็ใหญ่เหมือนโอ้ยลมเย็นน่าชอบชอบชอบ
โอ้มันเป็นสวนพื้นที่สวน
นี่เพื่อนๆ อ๋อข้างหลังเป็นสวนแบบนี้
เขาปลูกยางไง มันแล้วก็เอามาทำเป็นพื้นที่เป็น ต้นไม้มันใหญ่
ดูพื้นที่นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะก็จะมีที่จอดรถเยอะเหมือนกันค่อนข้างชิลเลยล่ะแต่เราจะจริงจังแล้วนะครับจะเริ่มหาซื้ออะไรกินแล้วนะครับ อันนี้จะมีอะไร อันนี้เหมือนเป็นเกาหลีนะ เอ๊ะแต่มีหม้อ
เป็นอาหารจุ่ม
มีหมูกระทะด้วยนะเป็นจุ่ม
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนเหรออ๋อ แต่บางร้านก็ยังไม่เปิดนะเพื่อนๆโอ้โหเนื้อน่ากินมากเลย15
อืม
แถม 1
ก็อาจจะรอให้เลยอาทิตย์นี้ไปก่อน
ฝั่งนี้มีอะไร
นี่นะมีไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว ใช่ ขอ ได้ขออนุญาตนะครับ อืม ราคาอาหารไม่แพงเลยอะ แบบส้มตำอะไรเงี้ยเริ่มแค่45 บาทเองนะ โอเคเราได้อาหารแล้วนะแต่เราไปหาโต๊ะกินกันนะครับ ที่นั่งสุดโรแมนติกเลย มีเพลงฟังด้วย เดินตามคุณลุงคนนั้นไปนะครับ
เอามุมไหน
ไม่ต้องไปใกล้มากก็ได้มั้ง
เอามุมไหน
อันนี้ก็ได้เออเดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ด
นี่เหรอ ฝีมือ
โอ้ฝีมือมาก อันนี้มื้อเย็นของเรานะครับ กินด้วยกัน โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
แยกกันอยู่ ปักดอกไม้ไม่รู้ว่าเป็น
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ